สปอยล์นิยาย ABO Desire ไฟเสน่หา เกมร้ายไข้รัก บทที่ หก ค่าผ่าตัด กับคำเชิญที่ไม่ใช่แค่บุญคุณ จ่ายหมดแล้วงั้นเหรอ เกาถูแทบไม่เชื่อหูตัวเอง หลังพ่อแม่หย่ากัน แม่พาน้องสาวจากไป ทิ้งเขาไว้กับพ่อขี้เหล้าและผีพนัน พ่อแม่เสียตอนเขาอายุสิบเก้า หน้าที่ดูแลน้องสาวที่บาดเจ็บสาหัส ก็ตกมาอยู่บนบ่าของเขาทันที จะให้พึ่งพ่อที่ยังไม่เลิกเล่นพนันฝันไปเถอะ โชคดีที่เขาทำงานพิเศษตั้งแต่ สิบสี่ พอมีน้องต้องดูแลก็แค่รับงานเพิ่ม แต่ค่ารักษามันแพง และการดูแลคนป่วยก็เหนื่อยเกินกว่าที่เขาคิดไว้ หากไม่ได้เสริมหลงหลางช่วยเหลือเป็นพักๆ คงไม่มีโอกาสมาถึงจุดที่ได้ผ่าตัด ตอนหมอเรียกเข้าไปคุย เขานึกว่าจะถูกแจ้งเลื่อนผ่าตัด เพราะยังหาเงินไม่ครบ แต่ไม่หมอกลับพูดถึงขั้นตอนเตรียมตัว เขารีบรับปากแทบไม่ทัน เดี๋ยวผมหามาจ่ายให้ครบโดยเร็วที่สุดครับ แต่สิ่งที่หมอพูดคือ ค่ารักษาของเตียง สองเก้าหนึ่ง ถูกจ่ายครบแล้วครับ เขาหน้าชาทันที เพราะตัวเองยังไม่ได้จ่ายขนาดนั้น รีบพุ่งไปที่เคาน์เตอร์การเงิน แต่เจ้าหน้าที่ก็ยืนยันหนักแน่น มีคนมาจ่ายครบแล้วค่ะ หรือว่าโอนผิดเตียง เจ้าหน้าที่สาวทำหน้ามุ่ย ไม่มีทางค่ะ น้องสาวคุณอยู่ในห้องพิเศษของครอบครัว พนักงาน H H H S ฉันจำได้ คนที่มาจ่ายก็เป็นอัลฟาเกรด S หล่อมาก ฉันยังถามย้ำหลายรอบก่อนจะรับเงินเลย ไม่ผิดแน่นอนค่ะ หล่อมากเกรด S ภาพของเซินหวนหลางลอยขึ้นมาในหัวทันที เขาบอกชื่อไว้ไหม หรือมีเบอร์ติดต่อ เจ้าหน้าที่พลิกดูระบบก่อนส่ายหน้า มีค่ะ แต่ข้อมูลชำระเงินเป็นความลับ ฉันไม่อ่าให้ไม่ได้จริงๆ อีกด้านหนึ่ง ปกติแล้วเซิ่งเซาโหยวไม่เคยรับสายเบอร์แปลกแต่คืนนั้นขณะนั่งดื่มอยู่กับเพื่อนในห้องส่วนตัวย่านหรูหลี่ปอเฉียว กลับเห็นเขารับสายจากเบอร์ไม่รู้จักทันทีแบบไม่มีลังเล หอมอะไรน่ะหลี่ปอเฉียวเอนตัวพยายามฟังปลายสาย แต่ในห้องที่เสียงเพลงและเสียงหัวเราะกระหึ่มเขาไม่ได้ยินอะไรเลย ใครโทรมาเหรอ เขาทำปากถามเว่อเวอหวังให้อีกฝ่ายหนึ่งอ่านออก แต่เซิงเศร้าโหยวเมินเฉย หลี่ป๋อเฉียวเคยทำในสิ่งที่เขาถนัดที่สุด แทรกหัวไปฟังตรงๆ ผลคือโดนผลักหน้ากลับมา แม่งขี้หวงจริง เขาหันกลับไปหาแฟนเบต้าหน้าหวานที่พามาด้วย เด็กหนุ่มยื่นแก้วค็อกเทลให้ พร้อมรอยยิ้ม หลี่ป๋อเฉียวรับมาจิบอย่างตั้งใจ แล้วยังเลียปลายนิ้วของอีกฝ่าย ที่ยังจับแก้วอยู่แบบหยอกล้อเจ้าเล่ห์ คืนนี้เซิงเศร้าโหยวพาสาวมาเป็นโอเมก้ารูปร่างเพรียว หน้าอกสะโพกเด่น กลิ่นฟีโรโมนหอม แรง แนวดอกไม้หวานทันทีที่เดินเข้ามาหลี่ป๋อเฉียวอดแซวไม่ได้ โอ้ คราวนี้พกคนมาด้วยแล้วเหรอ ปกตินายโผล่มาคนเดียวตลอด ฉันละห่วงแทบตายว่าจะเหงาไปไหม เซิงเศร้าโหยวไม่สนใจ แค่เดินไปอีกมุมเพื่อรับโทรศัพท์ หลี่ปอเฉียวเลยหันไปคุยกับสาวโอเมก้าที่นั่งข้างแทน สาวน้อยคนสวยชื่ออะไรจ๊ะ ฉันชื่อซูชินค่ะ เธอยิ้มสุยิ้มหวานตอบอย่างมั่นใจ หลี่ปอเฉียวหัวเราะเบาๆ หน้าก็สวยชื่นใจ ชื่อยังฟังแล้วอารมณ์ดีอีก เรียกแล้วรู้สึกสดชื่นเลยนะเนี่ย ซูชิน นักศึกษาปีหนึ่งจากสถาบันภาพยนตร์ เพิ่งรู้จักเซินเศร้าโหยวไม่นาน วันนี้ถูกเรียกตัวมาเป็นคู่ควง ก็ปลื้มทั้งวัน โพสต์อวดเพื่อนไม่หยุด เพราะไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะอยู่ใกล้เจ้าชายแห่งเจียงฮู้แบบเขา ได้คนดังอย่างหลี่ปอเฉียวชมตรงๆ หัวใจเธอเต้นแรง หูแดงขึ้นมาทันที ขณะที่เขายังคุยกับซูชูซูชินไปเรื่อย สายตาก็ไม่วายจับจ้องที่เซิงเศร้าโหยวที่เพิ่งวางสายจากเบอร์แปด เศร้าโหยวนายช่วงนี้เปลี่ยนไปเยอะเลยนะ เขาหรี่ตายิ้มแย่ ไม่ใช่แค่รับสายจากเบอร์แปดนะ แม้แต่รสนิยมก็ยังเปลี่ยนไปเลย จากนั้นก็โน้มตัวเข้ามาใกล้สุซูชิน สูดกลิ่นชัดๆ ทำไมจู่ๆเปลี่ยนจากผลไม้เป็นกลิ่นดอกไม้ล่ะ ปกตินายชอบแบบสดใสนี่นา กลิ่นฟีโรโมนของอัลฟาระดับสูงแผ่เข้าปะทะซูชินตกใจหน้าแดง ตัวอ่อนแทบทรุด เธอเหลือบตามองซ่งเส้าโหยวอย่างขอความช่วยเหลือ แต่เขากลับเอนหลังพิงโซฟาเฉยๆ ไม่พูดไม่มอง หลี่ป๋อเฉียวหัวเราะ เมื่อก่อนฉันก็พร่ำบอกว่านายควรลองกินดอกไม้บ้าง แต่นายก็ยืนกรานว่าจะเอาแค่ผลไม้ไงล่ะ ตอนเนี้ยเชื่อหรือยังว่ามันก็มีดีเหมือนกัน เขาเข้าใกล้มาเรื่อยๆจนซูชินหน้าแดงจัด แต่ทันใดนั้นเซิ่งเศร้าโหยวเอียงคอยิ้มบางพลางพึมพำ อืมกลิ่นดอกไม้ก็ไม่เลว อีปอเฉียวถึงกับชะงัก เขารู้จักกับเซิ่งเศร้าโหยวมานานกว่าสิบปี ปกติอีกฝ่ายจะเงียบไม่ตอบไม่แซว แต่ครั้งนี้กลับพูดตอบกลับตอบกลับ แถมยังดูอารมณ์ดีแบบแปลกๆ แค่รับโทรศัพท์สายเดียวเนี่ยนะ มันต้องมีอะไรแน่ๆ ใครอยู่ปลายสายนั่น อีกด้านสายแรกของฮวายนถูกตัด เขาวางโทรศัพท์ลงสีหน้าเรียบเฉยกับชื่อเซิ่งเศร้าโหยวที่ตั้งไว้ในเครื่อง คนแบบนั้นไม่รับเบอร์แปลก ก็ไม่แปลกอะไร เขาตัดสินใจส่งข้อความสั้นๆแนะนำตัวและบอกจุดประสงค์ จากนั้นลองโทรซ้ำ คราวนี้ติด เสียงพื้นหลัง ดังลั่นทั้งเพลงและเสียงคนพูดไม่ขาด ฮวาหยงนิ้วหน้า ถ้าคุณยุ่งเดี๋ยวผมโทรทีหลังก็ได้ครับ ไม่ยุ่งเซิงเซาโหยวตอบเรียบ มีอะไรก็ว่ามาเลยฮวาหยงลังเลเล็กน้อย ก่อนจะพูดเสียงนุ่มลง คุณเซิ่งคุณเป็นคนจ่ายค่าผ่าตัดให้ผมหรือเปล่าครับ ปลายสายเงียบไปไม่ตอบฮวาหยงรีบพูดต่อ ผมไม่รู้ว่าคุณทำแบบนี้ไปทำไม แต่ขอบคุณมากนะครับ เรื่องเงินผมจะรีบหาเงินคืนให้เร็วที่สุด นอกจากเรื่องเงิน อัลฟาเสียง ขัดขึ้น นายไม่มีเรื่องอื่นจะพูดกับฉันอีกเหรอ ฮาวาหยงเงียบราวกับกำลังถามตัวเองว่า พวกเขามีเรื่องอื่นให้พูดกันอีกเหรอ ก่อนที่เซิ่งเซาโหยวจะหมดความอดทนฮาวาหยงก็พูดขึ้นเสียงเบาอย่างจริงใจ คุณเซิ่งครับ เสาร์นี้คุณว่างไหม เอ่อ ผมอยากเลี้ยงข้าวคุณสักมื้อ วันเสาร์เหรอ เซิ่งเซาโหยวคลี่ยิ้มคลี่ยิ้มบาง เสียงกลับฟังดูลังเล ฉันมีนัดแล้ว ขอโทษครับ งั้น อืม ฉันนัดเพื่อนไว้ มีงานสังสรรค์นิดหน่อย ถ้านายว่างก็มาที่งานเลยแล้วกัน เขาพูดแทรกก่อนฮวาหยงจะได้ครอบ จะได้ขอเปลี่ยนวัน ป้ายสายเงียบไปอีกครั้ง เซิงเศร้าโหยวยิ้มเยาะเบาๆ ถ้าไม่สะดวกก็ไม่ต้องมาก็ได้ ไม่ครับ สะดวกแน่นอน รบกวนส่งที่อยู่มาให้ผมด้วยครับ หยิบดอกไม้ขาวก็ยอมตามคาด งานจัดที่คลับใหม่ของหลี่ปอเฉียว ในตึกแฝดแลนด์มาร์คของเมือง แขกมีเพียงสามสิบคนฮวาหยงคือคนเดียวที่เรียกแท็กซี่มา แท็กซี่ถูกสกัดไว้ตรงประตู เจ้าหน้าที่สูงใหญ่มองเขาด้วยสายตาอ่านทะลุ ผู้ติดตามหน้าตาดีของแขก เขาพูดด้วยน้ำเสียงสุภาพแต่ห่างเหิน ขอโทษครับ เราไม่อนุญาตให้รถโดยสารเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัว ฮาวาหยงพยักหน้า รับอย่างไม่ติดใจ แล้วก้าวลงจากรถ สายตาเขาเจอกับเซิ่งเซาโหยวที่เพิ่งลงมาจาก แพนทัมสีดำ ห่มโค้ทยาวทับเสื้อไหมพรมสุดหรูจากโค้ท แองเจิลแอง จี้ นะคะ ยืนอยู่หน้าทางเข้า มือทั้งสองซุกในกระเป๋า ตัวสูงเด่นเหนือเจ้าหน้าที่รอบข้างครึ่งศีรษะ อัลฟาระดับนี้ไม่ต้องใช้บัตรเชิญยืนเฉยๆก็ประกาศฐานะชัดเจนอยู่แล้ว และเขาก็มองเห็นฮาวายง โอเมค่าในเสื้อคอเต่าสีอ่อนซุกหน้าครึ่งล่าง ในปกเสื้อ เด็กหนุ่มตัวเล็กลงกว่าปกติคล้ายเด็กมหาลัยหลุดมาจากโลกอีกใบ ยืนเซ่ออะไรอยู่รีบมานี่สิเซิงเศร้าโหยเรียกเอ่ยเรียก ฮาวาหยงรีบก้าวเข้ามาหาใบหน้าเจือความเก้อเขิน ขอโทษครับ คุณบอกให้ อ่าว่าเป็นงานรวมกลุ่มผมเลยเข้าใจผิด ถ้ามันไม่เหมาะผมกลับก็ได้นะครับ จะรีบไปไหนเซิงเศร้าโหยไล่ตามสายตาตั้งแต่หัวจรดเท้า เห็นใบหน้าซีดที่ขยับหลบสายตาเขาอย่างเกร็งๆเขาก็หลุดหัวเราะ แต่งแบบนี้แหละดีแล้ว ฮาวาหยงเงยหน้ามองเขานิดนึงแววตาดูซับซ้อนเซิงเซาโหยเข้าใจว่าอีกฝ่ายรู้สึกขอบคุณ ก็เลยอารมณ์ดีขึ้นมาหน่อย เมื่อเดินข้างอัลฟาเอสคาร์ดอย่างเขาไม่มีใครกล้าขอตรวจบัตรเชิญอีกเลย ใบหน้าของเซิงเซาโหยคือบัตรผ่านชั้นยอด เซินเหวินหลางไม่เคยพานายออกงานเหรอเขาถาม ไม่ครับผมเพิ่งเข้ามาทำงานปกติเขาจะพาเลขาเกามากกว่า อ๋อเซิงเซาโหยเค้นเสียงคล้ายจะหัวเราะแสดงว่าวันนี้เป็นครั้งแรกสินะ อืม ฮาวายงประมาเกาะแขนเขาแน่นเหมือนแมวน้อยที่เพิ่งออกเดินกับเจ้าของ เผลอขย้ำแขนเสื้อแล้วกระซิบเบาคุณเซิ่งครับ ผมต้องแต่งตัวแบบนี้มันดูแย่ไปไหมครับ แย่นะ เขานิ่งไปก่อนเอ่ยเบาๆกลัวจะทำให้คุณเสียหน้า เซิงเซาโหยดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษในวันนี้กลั้นยิ้มไว้ไม่อยู่กล้วยไม้ขาว ต้นนี้ช่างน่ารักเสียจริง เขาแกล้งทำหน้าดุแล้วตอบกลับ ก็แอบแย่นิดหน่อย ฮาวายงหลงกลสีหน้าแดงซ่านก้มหน้าเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่า ถ้างั้น งั้นผมกลับก่อนก็ได้ครับ ค่อยมาทานข้าวกันวันหลัง พูดจบ ก็หยุดเดินปล่อยแขนอีกฝ่ายแล้วถอยหลังเหมือนจะหนีจริง แต่ก็โดนเซิงเซาโหยคว้าไว้ก่อน มือขาวนวลของฮวาหยงทั้งเนียนและนุ่ม เล่ากับกลีบของกล้วยไม้เซิงเซาโหยพูดเป่าเสียงทุ้ม จะไปไหนกันล่ะ มาถึงนี่แล้วจะหนีก็ไม่ได้สิ ไม่เป็นไรหรอก ฉันมีหน้าพาพอที่จะพานายเข้าไป ถ้านายทำฉันขายหน้าก็แค่เลี้ยงน้อยเอง ทานข้าวไว้คราวหน้าค่อยไปก็แล้วกัน แต่ว่า ไม่มีแต่นะ นายแต่งแบบนี้ก็ทำให้ฉันเสียภาพพจน์พอแล้ว ถ้าหนีอีกฉันก็ต้องเดินเข้าไปข้างในคนเดียวก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ เขาโกหกหน้าตาย ไหนๆก็เสียหน้าแล้วเอาให้น้อยที่สุดดีกว่า แต่คราวหน้าฉันจะพานายออกงานอีก ต้องแต่งตัวให้ดูดีหน่อย ฮาวาหยงก้มหน้าคิดก่อนพูดเบาๆว่า คราวหน้าไม่ต้องก็ได้ครับ ใบหน้าของเซิงเซาโหยเปลี่ยนสีทันที ดวงตาหลีลง ไม่ต้อง อืม ฮาวาหยงตอบตรงไปตรงมา ผมไม่มีเสื้อผ้าที่จะเหมาะ จะไปใส่ออกงานแบบนี้ครับ หัวใจของเซิงเซาโหยเหมือนโดนเล็บแมวข่วน ทั้งคันทั้งเจ็บ แต่พอรู้ว่าอีกฝ่ายไม่ได้ไม่อยากมา แค่ไม่มีเสื้อผ้าใส่เขาก็โล่งใจขึ้นมา ยิ้มนิดๆแล้วว่าเสื้อผ้าน่ะแก้ไม่ยาก วันไหนว่างๆเดี๋ยวฉันให้เฉินพิงหนิงพานายไปเลือกสักสองชุด ฮาวาหยงอ้าปากเหมือนจะพูดอะไรอีก แต่พอดีมีคุณ คุ้นเคย คุณหน้าคนหนึ่งเดินเข้ามาทักเซิงเซาโหยจากด้านหลัง เขาเลยต้องเงียบไป หลังจากเข้างานแล้วตรงที่เซิงเซาโหยนั่ง ก็มีคนเดินเข้ามาทักไม่ขาด ที่นั่งของหลี่ปอเฉียวอยู่ติดทางด้านซ้ายของเขา ในฐานะเจ้าภาพที่เพิ่งกลับมาจากการทักทายแขกทั่วงาน หลี่ปอเฉียวยิ้มพลางพูดว่า ให้ตายสิ งานเลี้ยงที่ฉันจัดทุกอาทิตย์ไม่เคยคึกคักเท่านี้ ตอนนายไม่มาเลยนะ เขาเงยหน้าขึ้นแล้วสายตาก็เหลือบเห็นอีกฝั่งหนึ่งของเซิงเซาโหยทางขวาของเขาฮาวายงนั่งเรียบร้อย ใบหน้าซีดขาวภายใต้แสงไฟดูราวกับแสงเหลืองแสง แม้แต่แต่งตัวธรรมดาแต่ก็ยัง ก็ยากที่จะกลบความงามอันโดดเด่น คนนี้คือใครเหรอ เมื่อได้ยินเสียงถามฮาวายงเงยหน้าขึ้นมามอง แม้สายตาจะเรียบเฉยแต่กลับทำให้หลี่ปอเฉียวรู้สึกใจเต้นแปลกๆ เขาผลักแขนเซิงเซาโหยเบาๆ แล้วแซว ไปเก็บเพชรเม็ดงามมาจากไหนกันเนี่ย เซิงเซาโหยยิ้มนิดๆ ไม่เกี่ยวอะไรกับนายหรอก เฮ้ย อย่าแบบนี้สิ เขายังไม่ยอมแพ้ ลุกขึ้นเดินอ้อมไปทางด้านหลังของฮาวายง ก้มลงสูดกลิ่นใกล้ๆอย่างตื่นเต้น หอมแบบดอกไม้อีกแล้วเหรอ ฮาวายงตกใจรีบลุกขึ้น ไหล่กระแทกจมูกลีปอเฉียวจนเขาต้องกุมจมูกถอยหลังไป โอ๊ย แสบชะมัด ขอโทษครับ ฮาวายงเผยเสียงเย็น แต่อารมณ์ใบในใบหน้าไม่ได้แสดงความเสียใจเลยแม้แต่น้อย ใบหน้าคมชัดและจมูกโด่งเฉียบของเขากรีดเข้าสายตาทุกคนที่มองมา หลี่ป๋อเฉียวก็ถูกเสน่ห์นั้นฟาดเข้าเต็มๆ ก็ได้แต่หัวเราะ โอ๊ย ฉันก็แค่อยากดมนิดดมหน่อยเอง อย่ากดเลยนะคนสวย เขายังพยายามจะเข้าใกล้อีกครั้ง แต่แววตาเย็นชาของฮวายงที่ฉายชัดว่าปฏิเสธทำให้เขาชะงักแล้วชูมือทำท่ายอมแพ้ โอเค งั้นฉันขอชื่อหน่อยได้ไหม ฮวายง เขาตอบเสียงเรียบๆ แต่สายตาก็เหลือบไปมองเซิงเซาโหยวอย่างไม่พอใจ แฝงแววขอความช่วยเหลือ แม้จะพูดว่าจะไม่เข้าใกล้ แต่หลี่ป๋อเฉียวกลับเอื้อมมือยาวๆ จะไปโอบไหล่เขาอีกครั้ง เซิงเซาโหยวยืนดูอยู่ ดูสีหน้าของฮาวาโยที่พยายามเก็บอารมณ์ไว้ เพื่อเห็นแก่เขา ก่อนจะลุกขึ้นมาปัดมือหลี่ปอเฉียวออกทันที เขาทำหน้าเหมือนไม่พอใจ จะลวนลามคนที่ฉันพามาต่อหน้าต่อตาฉันเลยหรือไงหลี่ปอเฉียว นายทำตัวให้ปกติหน่อยได้ไหม อะไรเนี่ย ทำไมถึงไม่ปกติล่ะ มือที่โดนปัดยังแดงอยู่ หลี่ปอเฉียวได้แต่เก้อเขิน เก็บมือกลับ เขาคิดว่าปกติเขาจะลวนลามเพื่อนที่ เพื่อนพามาด้วยเป็นเรื่องธรรมดา แต่เซิงเซาโหยวก็ไม่เคยว่าอะไรนี่ ทำไมวันนี้ดูโมโหขนาดนี้ หรือว่าจะเป็นของล้ำค่าที่ไม่ยอมให้ใครแตะเลย แค่ดมก็ไม่ได้ สูงส่งเย็นชา หน้าตาอ่อนหวานแบบนั้น โดนแตะนิดแตะหน่อย เสียอะไรไปงั้นเหรอ